ครับตอนนี้ก็มาฮอดบ้านยาวเลย นะครับเอาหน่อยมาฮอดบ้านยาว เสีย ใหญ่เอ้ยบนทางบ้านเจ้ามาโพดมาโพดแต่
เอาไปยังอ่ะ
กันกันกันดังคือบักเขาล่อใครแน่เว้ยลูกระนาดยังขึ้นขึ้นแล้ว เจ้าเจ้าหัวกล้วยหัวขวบหมด
โอ้มันเป็นมันเป็นคืนมาคืนว่าทางลูกระนาด
โอ้ทางลูกระนาด
เออแต่ว่าระนาดแท้ยี่พี่เพี่
ไหน
ดีดีดีระนาด
นี่บอก
ระนาดแท้
โอ
เออ้ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนตัวครับ
โอ้เตี้ย
เออเว้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพเอ่อซุปเปอร์ยอชแนลด้วยครับได้อับเอาหน่อย แต่พ่อแม่อายน้องอายไส้เอ่ยพี่ลูกเต้าเหล่าหลาน ดูชมให้ก็ดีแล้วล่ะได้คนให้ได้ล่ะเด้อเพราะว่าเป็นรายการของผู้เฒ่าผู้แก่แต่ดึกดำบรรพ์ หีดข้องประเภทนี้หีดสิบสองข้องสิบสี่หีดยี่ข้องเกียงเล่นสามน้ำสี่ เกียมผีโตเกียมเจ้ายื่นซึ่งพ่อย่าเอาจันลงเอาไว้เพื่อลูกเพื่อหลานแจ้งระนาดได้สินี่นี่นะเอาหน่อยนี่
อืม
ระนาดได้มาจากครูบาอาจารย์อยู่จังหวัดสุรินทร์เพิ่นเด้ เพิ่นเป็นคู่ระนาดแล้วเพิ่นก็ล้มหายตายจากไปแล้ว
อืม เพิ่นชื่อว่าจังได
เออ
จำชื่อได้
ซื้อเพิ่นผัดลืมแล้วเพราะว่าเอาว่าเพิ่นเอาเสียงไว้แต่ข้างธาตุเพิ่น
อืม อ๋อ
อาจารย์ยังลืมซื้อเพิ่น ถามว่าพระครูบรรพตผู้เพิ่นเอาไว้เนี่ยเพิ่นว่าโอ้ยเราเป็นคนดี เออทั้งผัวทั้งเมียท่านทำบุญทำทานพอตายแล้วลูกเต้าหลานก็ได้ทำในความดีทำความดีหมดเลยก็เลย เป็นเจ้าเป็นนายหมดคือกันมันก็เลยเอานี่มาถวายวัดก็เลยพ่อย่าก็เลยไปบูชามา ก็ขอขมาจากท่านผู้เพิ่นไหว้ชนแล้วล่ะ
อืม
เออบรรพบุรุษแล้วล่ะเออ ตีบ่เป็นเด้
อืม
เอามา
ตีบ่เป็นบ่หยังมันตีมันมีเสียงบ่
เอาเอามาไว้แต่เป็นเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออเป็นของศักดิ์สิทธิ์ในบ้านหลังนี้เท่านั้น
อืม
เพราะว่าคันตีขึ้นเบิดมีงานโดดเด้
แม่นบ่ตีขึ้นหมายความว่าอะไรตีขึ้น
ตีนังตีนังเสียงดังขึ้นเนี่ย
อ๋อตีดังขึ้น
เนี่ยขดังขึ้นเสีย
อืม
มีคนหักคนหอมโลด
เจ้
สักแปลกอยู่เด้นี่ของเก่าๆมันศักดิ์สิทธิ์
อืม
เจ้าอืม
แต่ว่าสิขอตีอยู่ดอกบัดนี้เมื่อหามีหามื้อแลงหามีคนหอมนำทาง
เออเออ คนละอย่างแล้ว
เออ อืม
ว่าเอามาตีเพื่อเป็นเพลงเป็นอย่างเดียว
เออ
ว่าแต่เสียงดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปใส่ในการทำมาหากินบ่หรือบ่เอาไปไว้ซื่อ
เออบอบอบอเอาไปเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นของศักดิ์สิทธิ์เออเป็นของที่เคารพบูชา
ศักดิ์สิทธิ์ เอาปกติแล้วอันนี้เขาเอิ้นระนาดอีหยังอันนี้
ระนาดเออระนาดระนาดน้อยว่าว่าตามหลังง่ายๆรถ
แล้วเราเห็นเขาว่ามีระนาดเอกระนาดโทระนาดปีระนาดระนาดจัตวา
ระนาดใหญ่พี่ระนาดใหญ่พี่พี่ ระนาดเอกระนาดยัง
โอ้ระนาดเอกก็มีติ
อืมนี่ระนาดใหญ่นี่ แต่ว่าห้องเพิ่นบ่มีห้องเพิ่นเพ่แล้วเลยบ่มาเอาแต่ ลูกเพิ่นมา
ปกติเขาจะใส่ไม้หยังไปใส่
โอ้ยมันมีหลายนะตัวไม้ที่แน่ๆก็ไม้หาดแก่นไม้หาด ไม่หัดจะไม่หัดนี่ต้นไม่หัด
บ่รู้จักหมากส้มๆเขากินมันหมากหวาน
เออนั่นแหละมันมันมีเลยหายเลยเด้อ
พอเรื่องบักหาดจังซี่สมัยผมเป็นเด็กน้อยอันอันเอาผัวเอาเมียบ่มีบักสมเนาะยามแลงเนาะเดือนเดือนสามเดือนสี่จะเขาจะแต่งงานแน่นอนบ่
เออ โอ้ย
หน้าอึดบักสม
ในมันก็กินได้เลยหวาน
เออไปเอาบักหาดมาตำปั้นเอาน้ำส้มใส่ลาบงัวไหมผมเป็นเด็กน้อยเด้
ไม่หาด อืม
แม่นบ่เนี่ย
นั่นแหละแมนแมนนั่นแหละหาด
แม่นเนาะบักหาดนั่นเนาะ
เฮ็ดกองกระมวล เฮ็ดลูกโป่งล่างซุ่มกาฬสินธุ์สายกาฬสินธุ์เขาเจ้าเอานี่ในหาดนี่แหละ
อืม ไม่หาดอย่างเดียว
ดังมวน แล้วก็บ่แตกบ่เพ่บ่แหงบ่เล่า
อืม
สะตัว นั่นแหละของเก่าๆแก่ๆสิมันก็เลยหายาก
อยู่นี่มีของเก่าแก่มีหยังไงอีกนอกจากระนาดเจ้า
ก็จากละนาดก็สิมีกองเนี่ย
โอ้มีฮอด แนวบำรุงกำลังแท้ป่ะ
ยัง
รังนกครับ
อันนี้ของเก่าด้วยนี่
โอ
ของเก่าด้วยนั่นนี่ของเก่าหนึ่ง
้ โอ้กอง
กองทุน
กองโทษนี่เขาเอิ้นกองโทษ
กองทุนตัวนี้เป็นกองที่ทำด้วยไม่ไม่ไม่มีเด้
ไม่ว่าไม่บักมี่บักเล็บเหลืองเขานี่
ไม่บังมีเออตีมันที่หนังม้วนรถ
เอกลักษณ์ เสื่องนางแมวตัวนี้
เนี่ยหนังกับหนังอ่า หนังโค
หนังโค
หนังโค มันมันโควิดเด้งัวนี่ละ
เอา งัวโอ้
หนังงัว เอ่อมาตั้งพี่บัด
เอาหน่อย
นี่ พอเงาเกิดเอ่อปีปีไก่เห็นบ่เห็นรูปไก่บ่
อ๋อเป็นไก่
ไก่นี่ไก่ไก่ขันไอ้ไก่กันนี่นี่กระทั่งพุทธเจ้าก็นี่ประสูติตรัสรู้สู้มาร
สลู สู้มาร
เออเนี่ยจบตัวเลยครับ
อืม
นั่งในบ้านเนี่ย
นางตัวผู้เฒ่า
โอ้ย เฒ่าอยู่แต่พันแล้วเด้อ
ผู้เฒ่าอีกที่เต
เฒ่าต่อไปอยู่
อืม แต่ละมื้อเฮ็ดหยังก่อนซุมื้อนี้บ่มีการมีงาน
เออบ่เฮ็ดหยังแล้วงานการก็บ่มีมีแต่ ไปหาทอล์กโชว์หันทอล์กโชว์นี่แล้วก็ บ่แม่นว่าทอล์กโชว์หันตรงนี้ว่ามันสิงานหลายเด้
อืม
เดี๋ยวนี้ปีละสี่ห้าเที่ยก็ทั้งยาก
อืม
เดี๋ยวนี้พ่อเหย้าตั้งงวดรถนี่ติดอยู่นี่แม่นสามเดือนเลยติเขาสิมายึดบ่ได้บ่
อืม
มันคำกำเกี่ยวก็บ่มี
เขาบ่ยึดดอกยึดไปก็มีผู้ซื้อต่อ
มันมันเข่ามันเก่าแล้ว
เขาหาหม้องจอดบ่ได้ ลำบากเขา อืม
นี่ล่ะฮีดสิบสองข้องสิบสี่
อืม
ฮีดงีข้องเกียงเลื่อนสามน้ำสี่เจ้าอยากว่าฮีดสิบสองของโบราณ
ฮีดสิบสองฮีดใส่ไก่นี่บ่
บ่อยคนละแนวแล้วฮีดสิบสองนี่มัน
อันเรื่องฮีดก็มีแต่ฮีดใส่ไก่เท่าเดียว
โอ้ยอันนั้นมันเขาขาไก่ละฮีดตัวนั้นอันนี้จารีตประเพณีเราเป็นไทยเด่น
อ๋อจารีต
เออเดือนนี้เฮ็ดหยังแน่บุญเขาจี้เดือนสามบุญเขาจี้ดินซีบุญประเวทอันสนการไล่กันละ
อืม
เออเพราะว่าเด็กน้อยเขาจักแล้วเขามีหนังสือสอนกันแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
ฮีดสิบสองนั่นนี่ละ ข้องสิบสี่นี่ก็อยู่ขึ้นนวรัตน์พุ่นเออ
เอาข้องอยู่เอาข้องข้างบ้านนี่แม่นบ่
บ่อยู่ขึ้นนวรัตน์ของสิบสี่น้ำไหลดีดีไปเบิ่งเอาเด้อ
เอาข้องนั่นติ
เออ เรียนสามก็เรียนเมียน้อย
เอา
เรียนเมียใหญ่เรียนเมียอีหลีเรียนสามอ่ะ
เออ เออเฮียนสามโอ้เฮียนสามอยู่ ไอ้เหี้ยมีจังเฮียน
ก็เรียนสามเลยก็เรียนผม
อืมอ๋ออ๋อ
ตัว เรียนอยู่เรียนขั้วเลยเรียนสาม
เฮียนสาม
เออ น้ำสีเนี่ย น้ำใจน้ำปวกปูน น้ำกินน้ำอย่างคืออันนี้ละ
หนึ่งน้ำใจเตี๋ย
เออน้ำใจ
สองน้ำหยัง
สองก็น้ำน้ำปอกปูน
น้ำบวกปูนคือจังไหนผมว่า
เออน้ำอาบ
น้ำบวก
น้ำเสือน้ำเสือเขาเอิ้นโบราณน้ำเสือ
น้ำบวกปูนคือน้ำเสือ
เออน้ำปอกปูนเอาใส่ปูนมาเคี่ยวคนสมัยก่อนน่ะ ว่าท่านว่ามีขันน้ำปอกปูนแห่งเขาว่าบ้านหลังนี้บ่ดี
อืม
ตัวน้ำใจตัวนั้นหนึ่ง
ครับ
ครบเป็นตัว นี่แหละน้ำซี หีดงี้ข้องเกียงกันงี้เห็นหยังหยังข้องเกียงหยังเด้
ห้องเกียนเขาเห็นแต่มาตะโขกทนเหลียวหัว
เออ เออเออข้องเกียงว่าเกียงเนี่ยเกียงเกียง
โอเตี้ย เกียงเตี้ย
เกียงเกียงเลยคือหนึ่งเกียง ตัวชื่อเอาไว้เด้อ บานี่ ของโบราณชนิดหนึ่งที่คนบ่จะคือการจัง เจ้าจักว่าถากเสา
หูจักอยู่ครับ
ขวนแบบไหนเจ้าอย่างบ่
ขวนอีมุย
วายเสาเลย
ขวนหอนนี่เตี้ย
ขวนหอนผู้เจ้าพ่อแต่แม่น
โอ้ยอยากไร
ขวนหอนมันยังไงอย่าง
ขวนมันหอนมันจะหมาหอนกับผู้แห้งเนี่ยขวนมันหอนอีกอยู่
โอ้ยปอบคนเอ้ยขวนหอนเนี่ยก็ว่าเอาไม่หอนนี้ไม่ไผ่นำขวนขึ้นยินบ่
เออเคยได้ยินไหมไพ่ดำ
เออนั่นแหละมาซิว ซิวแล้วก็ที่ไม่เป็นแอร์เด้ ขวนหอนขวนพี่ไม่เป็นแอร์อย่างเดียว
อ๋อมีแต่ใส่ไม่เหมือนแอร์เตี่ย
เออแนวอื่นบ่มันเลยฟันกันหัก ปากกระถากมันก็ซุปได้บวก
อืม
ฝนกัน ถากผู้เฒ่าถากไม่นี่ต้นท้อองค์เนี่ย
ถ้าให้เด็กกบกินเรื่อง
ถากโผจะไม่ว่าเป็นกลมเลี้ยวได้แก่นคอหรอ
เออน้ำสาราวัดเนาะเห็นเห็นน้ำสาราวัด
เออเอ้ย คนสมือเฮ็ดได้บ่
บ่ลงกึ่งอย่างเดียว
นั่น หวาย นั่นล่ะคือว่าคนตะกอนเขาจะมีความอดทน เอ่อมีมานะขันติก็ยังว่าเขาจะขันติบ่
ขันแตกอย่างนี้
เอ อขันแตกไปเบิ่งเอาอยู่เฮียนนั่น
นั่นแหละ
ใส่น้ำบ่อยู่ ขันติความอดทนตัว
โอ้ครับ
นี่ล่ะเขาเจ้าก็สร้างบ้านแปลงเมืองมานี่คือการที่ขวน ขนตะมุ้ยเนี่ยเขาเจ้าเอาไว้ทา อ่าสับอันนั้นสับนี่สับฟืนน้อยๆแน่ๆเนี่ยมุงศาลาเลยกี่
อืม
ไม่ตะกี้ต้นไม้ต้นลำเทียนเหมือนกัน
ครับ
เขาจะว่าตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนี่สิ บานเอาขวนยังไงขวนตะมุ้ยเนี่ยตีโพโพโพแล้วสวยไปสวยไปมุงศาลาจนว่าแล้วจะวางไหน
เห็นอยู่
ใครไม่สู้มันซี่แพ็กวันต่อไป
แม่น
นั่นแหละ นั่นแหละมันเขาเจ้าอดทนสมัยคนโบราณ เออจังเจ้าจักว่า อันลือนี่ลือเจ้าจักว่าลือ
ลือบ่ฮู้ครับ
ลือเนี่ยเขาจะสารเป็นคือไส้นี่
มันใหญ่กว่าไส้เตี่ย
เออพวกบ่กว้างเพียง
ปากมันเตี่ย
กว้างปากมันน่ะเออบานลอยสร้างคนสวยปิดมีตุ่ม
อืม
สุกกับเขานี่เนี่ย
โอ้ลืออยู่น้ำซุ่ม
เออปลาเสียไหลเขาไม่ลงตุ่มนี่เนี่ย
อืม
ย่ำยามเนี่ยถอดตุ่มบอกเลยเนี่ยโจมไปเทกโจกคนได้เทละอ้วงคน
สมัยตะกี้มันก็ปลาเนาะ
ปลา ปลาพื้นประหยัดตะเกียนเนาะลือเด้
ทุกมือมีแต่บ่หอยเสดี
แต่ว่าลีบ่เจ้าจังลีบ่
ลี มันเป็นคือจังสะพานไม้ขึ้นไปสูงๆจังซี่บ่
เออเออเออถูกเลียงที่สารสิเป็นแหลมเหมือนกันนั่นละ
แก้มข้างมันบ่ เออแหลมไปทางปลาย
แต่ว่าน้ำไหลมากปลาสิตกอยู่ในลีนี้
อืมครับ
ใส่ตุ้มเหมือนกันนะปลายมันใส่ตุ้มเหมือนกัน นั่นคือลีว่าใหญ่ไป นี่ของหาป่าของโบราณโซ่เจ้าจักบ่โซ่
คันโซ่
เออ
แนวสายน้ำกาบ
เออใส่นั่นอันนั้นละมีไม้งอๆแล้วก็มีด้าม
มันคือแมงคันโซ่
อ๋อมี ตั้งตั้งสามขาก่อนนี่คนนี้สาโจกสาเมื่อมือเขาเจ้าได้ดำหน้าแล้วทวงว่าในคนโบราณ
เนี่ย โอ้ทนเนาะ
บ่ได้ใส่เคียงสูบน้ำ นี่ของเก่าๆแก่ๆมัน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 ดีคนละแนวนี่
อืม
เออจังผู้เฒ่าเลี้ยงม่อนนี่เห็นจังบ่
เห็นอยู่ครับ
หวาย ไปหาไปหาแนวม่อนไปหาพันธุ์มันดีสั่นได้กันนะ เจ้าสั่นยังว่าตัวผู้ตัวแม่จักเบิ้ล
ปานนั้นติไง
โอ้ยบัดนั้นน่ะสั่นสั่นสั่นบัดนี้เอาผ้ามาปู ปล่อยบี้ไว้ งุ้มปั๊บตื่นมาเช้ามาไข่ไข่ไข่ม่อนเป็นเป็นเออเออขันงุ้มเป็นมุ่นลองคองบี้
ใครอ้อมขันที่งุ่มติ
บ่บ่สามสี่เมื่อแตกมาแตกมากับซอยม่อนห้อย
บ่ได้ไปปล่อยน้ำต้นเลยติ
บ่โอ้ย มันปล่อยต้นมันตั้งห่างดอก ไปเลี้ยงม่อน เลี้ยงมันคือทองยาทั้งมีน
เออ
เอาเอาม่อนไปปล่อยไปตัวม่อนเนี่ย เกต เกตเกตกินนั่นโอ้ยเลี้ยงแปดปีกับบ่รวยเด้อ
มันคือสำบายเราไปปล่อยมันกินหากินเอง
ไปหาอย่างคือง่วนนี่เว้ย นี่ละอ่า เอาหน่อยเอ้ยของ โบราณโบราณท่าน ผู้ฟังก็ สำเนียกเอานี่คือพูดถึงว่าการทำมาหากินของเฮา การหาปลาจังใส่ของเห็นว่าของ
อืม
เห็นว่าเพิ่น
ครับ
ของคอยไว้ ว่ามันของตีนเนี่ย
เคล็ดลับบ่นี่เป็นของรักษาบ่นี่
เออ เออของเป็นของศักดิ์สิทธิ์แล้วเดี๋ยวนี้
ผู้ใดมานี่ไปบ่เป็นเลยติ
ของ กองกอง
ของเลยติ
ของแล้วก็กองแล้วก็ขอนว่าขอ
ขอ อ๋อขอรอด
เออขอขอหลอดคนนั้น
อ๋อขอรอด
ขอแขนคุ้ยตัวนั้น ขอรออยู่ศาลากลางบ้านพุ่น
อืม
ตีทั้งคางตัวนี้ลูกมันฟัดกันเอง
ครับ
ลูกคอน แต่กี้เขาจะรับเนาะเขาจะมัดเสกกงเดี๋ยวจะเห็นบ่ยังไม่เลื่อยเห็ดเองบ่
ครับ
มักกะลงมักกะแรงขอ
อืม
แขนไหลไส้เดี๋ยวขอดีขอเห็นมีขอเห็นเบิ้งดอกจังมือ
เออได้
ให้ทำมาชมคอยเบิ้งต่อไป
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ
เอ่อมักนี่มักกะลิงเขาเรียกมันมักกะลิงมักกะแรงมักกะลง
อืม
ว่านี่ก็ขอหลอดขอล่อมักขิกอยู่ในอยู่ในวงเดียวกัน
อืม
บันนี้สั้นเนี่ย นี่ ตัวคอยเป็นคนอีสานจริงจังกึบกึมกึบกึบกึมบนว่า
อ๋อมันเป็นอุปกรณ์ดนตรีบ่
บ่เอาเขาแกงตัวนี้แล้วแกงวงนี่แล้วซุ่มมันสิดังเองผมขอซุ่มกอกกระแรงนั่น
ครับ
แปงแดงปิงลิงปังลองแปง
โอ้พาไปเบิ่งพาไปเบิ่งเลยเด้อ
ฮะ
พาไปเบิ่งเลยนะ
เอามันเขาเจ้าเห็ดอยู่ทางเมืองเลยแต่ว่านี่บ่เห็นแล้ว
ที่
เดี๋ยวนี้ตาพอย่อเป็นบ่าวสำน้อยไปเที่ยวงานท่าลีด้านซ้ายนี่เห็นเห็ดมัน
อืม
แต่ว่าปัจจุบันนี่ไปบ่มีไว้
ที่
<coughs> แบบนี้ตัวนี้แต่มีเหลือเหลือแต่ผีตาโขน
อืม เออพี่ตะกวด
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนเมืองเลยเฮา ผีตาโขนนี่ก็ปะโท ฮ้อนยามมากเขาเจ้าสิหวดมีตอนไหนได้ขายดีมันเนี่ย
อืม
เขาเจ้าหวดบ่
อืมรู้จักครับ
เขาเจ้า หวดข้างทั้งหัวดิ
เออ
เออเจ้าเฮ็ดปีตะโขนมีไม้มาสักคือเจ้าเห็นนั่นละ
หวดซิก
เออหัวหนึ่งเขาเขานี่ละ
อืมอืม
ไม่เป็นปีตะโขนเป็นประเพณีคือจะเข้าย่ำมัน แห่บังไฟยาสัวก็มีทองไฟสั่นคือกัน
อืม
ขอนแก่นเรามางานไหมกับมีไหมนะ
เออเออ
อุบลกับแห่เทียนใช่นะมันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด
เทียนมันเป็นเอกลักษณ์แต่ละท้องถิ่นเนาะ
จังหวัดท้องถิ่น นี่เราบ้านนี้มันก็มีจากข่อยว่าหัวเสียพอดคนทั้งมุ้ยเนาะ
อืม
บ้านนี้มีดมีดตัวเหมือนกันเนี่ย มีดตัวก็มีที่มาเนี่ยมีดตัว คือว่ามีดตัวนี่มันสิตัวได้สุแนวเด้
อืม
ออกมาเวลาล่มไหม้ให้ทางโบราณเนาะเขาจะเอามีดตัวเสียคนในป้องไปเด้
เพราะอีหยัง
บ่ให้ล่มมามาพัดเฮียนหลังนี้ให้ได้เพราะว่ามีโต้สิมันสิบาดล่มขาล่ม
ความหมายคือโต
โต้โต้อย่างเดียวมีโต้นี่ เอาแล้วมีโต้ใส่มาเสียบลงปองแม่
เออผมเป็นเด็กน้อยเขาเจ้าเคาะมีด
เออความมีความบักจกกันละเออนี่ละ
แม่นบ่ โอ้มันมีที่มาจังซี่ติ
ที่มาสิเขามีโต้เนาะเสียบลงไปเลยเสียบลงไปปองนี่ มีโต้มาเสียบปองแล้วก็ข้อมาจกเอาไว้หัวเอาบักจกเฮียนมาบักจกเฮียนมาเนี่ย
อืม
ปังแป้งแป้งลงไปลมก็อ่อนลงอ่อนลงเนี่ยแปลกอยู่ดิ
เออแปลกเนาะ
นี่เป็นของโบราณ นี่คือมันเป็นเรื่องจริงเด้
อืม
ฟ้าฝนชนท่ามาเนี่ยโอ้ย หันมาหาบักจกมันเสียไม่ผมเมียเฮียนเนาะ
ครับ
เฮ้ยโย่ยมันหาแต่แม่หาแผ่บักจกก็ใส่มามาตีมาตีตีแป้งแป้งแป้งให้เลยลมแห้งตีแห้งมันเถอะ
ครับ
โอ้ย ก็เบิ้ลกันหรอกที่เขาเจ้าตีเขายากว่า
อืม
อยากให้เสียงนี่กบเสียงลม
อืม
ว่าอย่างนี้ลมมันมันก็ดีใจขึ้นนะความหมาย
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นตอนเป็นไปพี่นี่เขาจะเอามีดโต้เสียบลงกวาง
ครับ
นี่ก็เรียกว่ามีดโต้มาได้พุ่นละ
อืม
เออนี่คือ ของโบราณ
อืม
นี่คำโบราณเขาเขียนมาตามหีดตามคลอง เอาจังไปตะกี้ ขาข้วยอย่างนี้กันเนี่ย
อืม
ต้องมีต้องมีเนื้อเนื้อเนื้อผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
อืม
เนื้อผู้ใหญ่บ้าน
กำนันนำบ่
กำนันก็มีกำนันกำนันอยู่กับกำนัน แต่ว่าเขามีตั้งผู้ใหญ่บ้านให้คำผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เออก็ว่าเนื้อผู้ใหญ่บ้าน เนื้อสันนี่ละเนื้อยังเขาเอิ้นผู้จักเขาดอก นั่นละ นี่คือการ คล้องคล้องเก่าๆของเก่าๆโบราณเจ้าเคยแต่งแก้บ่
อืม เอา เคยครับ
เออแต่งแก้
ผูกพอดีผมผมเห็นคือแตงไว้พอไงแล้วผูกเสียกไว้แล้วบอกผมไปแก้ออกให้แน่มันขวางทาง
นี่เขาดำ เว้ยบางคนเลยแก้แล้วมันจะเสียบแก้ตัวนั้นแก้เสียบตัวนั้น
แล้วแต่ง แล้วแล้วแต่งผมไปแก้ออก้
โอ ยแต่งแก้เขาที่มีกาบกล้วยมาเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อมันเป็นธงน่ะติ
เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องแล้วก็ยายเขาดำเขาแดงใบสีดาเฮ็ดกระจอกนั่นสั่นสิตัว
อืม
แล้วก็มีทองแดงทองดำมาพุ่นน่ะ
ครับ
ก็เสื้อน่ะผู้เฒ่าอายุซ้ำพอนี่
อืม
ไปให้ตัวบ้านนี่
ครับ
เฮ้ออ่านกูแก้กูสาฝันว่าป่าเป็นเงียกกูแก้กูสา ฝันเห็นนกกระทาเป็นนกเจ้ากูแก้กู
เออ เอาล่ะเรื่องแต่งแก้เดี๋ยวเขาจะเว้ากันมันแก้โอ้ยไปยังจะฟังแบบก่อนยาวๆเนาะ มันจะไปทางหน้าต่ออยู่ดิเดี๋ยวนี้
นี่ แต่จะเอาที่ไปใช้ละบัด
พูดแล้วทางงานศพเขาเจ้า
โอ้
เอาเอานี่สักวัน
จะว่างานศพแหม
งานหยัง
งานริมฝีปาก
งานลิ้นที่ปาก
คันว่าศพมันก็นั่น คือบ่ดีนะ
ลาพี่ลาน้องซะเกินเฮาจัง
อะไรพี่
ลาเพิ่น
เอาสักคนเนาะ
เออซั่น
เอาหน่อยอาท่านผู้ชมที่รักและเคารพเด้อพอซุปเปอร์ยาว ซุปเปอร์ยาวชแนลนะครับพร้อมเอาน้อยเด้อครับเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งข้องสิบสองข้องสิบสี่ไปเป็นนี่ผู้เฒ่าละหมอลำกับหมอลำผู้เฒ่าแล้วน้องรอกับน้องผู้เฒ่านี่แหละ <laughs> ลูกหลานก็ กดให้ได้เด้อลูกเต้าเราหลานก็ได้
คลิปหน้าเสียวอีกลองลำว่าเป็นหมอลำผู้เฒ่าลองลำจักเรื่องหนึ่งผู้เดียวได้คลิปหน้าได้คลิปต่อจากคลิปนี้เด้อ
เออ ลำได้หมดลำผู้เดียวนี่ขึ้นตั้งเป็นพญามา
เสียวเรื่องไหนซึ่งเรื่องไหนคลิปต่อไปเฮาเอาเรื่องไหน
เออเลี้ยงอ่ะมันมีหลายเรื่องอยู่
เอาเรื่องไหนนี่งวด
เดี๋ยวว่าเสียวเลี้ยงคุณลูกนางวัวก่อน
คุณรู้นางวัวก่อนนะครับ
เออ
เอา อี พี หน้านี่เฮาเบิ่งคุณรู้นางวัวลำผู้เดียวจบเรื่องมันนี่เป็นจังได
สำหรับมื้อนี้ขออำลาพระจากให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บยาได้ความไข้ยามีปฏิพันธ์ธนาสารสมบัติเด้อลูกเต้ารอหลานก็ดีเด้อสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับจากพ่อซุปเปอร์ยาวเด้อครับเอาน้อย